สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LenRaiKarn Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็น่าจะเป็น special part ที่สี่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอตัวละครที่เรียกได้ว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมนั่นก็คือไอ้เจ้ามุราตะนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวอื่นเราก็เล่นกันไปหมดแล้วเนาะ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับถ้าใครอยากดูก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผม ก็เล่นน่าจะเล่นเอาไว้ครบทุกตัวแล้วแหละเอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้วนะ ก่อนอื่นเราก็จะเลือกมุราตะมาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็ คู่หูคู่ฮาเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน ผมว่าซินิสึน่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่า <laughs> มันตัวโจ๊กเหมือนกันนะนะครับ น่าจะโอเค อ่า นี่เลย สายฮาปะทะสายจริงจังนะครับผม เนื่องจากมุราตะเนี่ยมันมาในธีมของ ชุด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุดของดาบพิฆาตอสูรนะผมชุดหน่วยพิฆาตอสูรเราก็จะเอาตัวละครที่จะไปสู้กับเขาเนี่ยใส่หน่วยใส่ชุดหน่วยพิฆาตอสูรเหมือนกันนะ
勝てるかもしれない。
เออเอาตัวอะไรดีนะ ไอ้นี่ก็ได้เออคุณเรนโงคุคุณเรนโงคุ ไม่ได้โผล่มาหลายคลิปแล้วอ่ามาใส่ชุดหน่วยพิฆาตอสูรนะ นี่ครับเป็นธีมหน่วยพิฆาตอสูรนะยกเว้นเซนิสึตัวเดียว ส่วนด่านนี่ก็นี่เลยครับหน่วยพิฆาตอสูรตอนกลางวัน อ่า โคตรเท่สู้กันที่ฐาน เซนิสึก็มายืนหลับเชียร์เพื่อนครับ <laughs> มาแล้ว ยังไงทันจิโร่ถึงเราจะใช้ปานวาลีไม่เท่ากับนายเราก็ไม่ได้เก่งไปกว่านายหรอกนะอะไรวะเนี่ย นี่ไงเราเสยเข้าไป combo คอมจอยสับลงสวนโอ้โห combo combo โอ้โห หมายถึงเรา combo เหรอเปล่ามันเนี่ย combo เรารัวๆเลยโอ้โห เอาซะเลือดลดเยอะเลยนะโอ้โห ไม่ได้เข้าไปจับด้วยเขาอัดเรายิกๆเลยอะดิ อย่างนี้มันยอมไม่ได้กระบวนท่าทุบลงพื้นครับผม ขึ้นมาขอจับทีหนึ่งนะสับลงไปเลย ยังไง เอาแล้วนี่ท่าอะไรวะไปยืนเชียร์เขาเฉยเลยใจเย็นมุรตะ เองนี่จะมายืนเชียร์เขาตลอดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย นี่ไงแล้วโอ้โอ้โหหลบได้ไม่ถ้าโอ้ย ไม่ได้แอมไม่ได้แอมลุกขึ้นมาครับผม combo combo โอ้โห combo ยาวๆทุบลงสับลงนี่เป็นไง แบบไม่ให้ยืนน่ะยืนไม่ขึ้นน่ะบอกเลยเจอนี่หน่อยท่าไม้ตายแบบลงน้ำหนัก อย่าลืมสิว่าฉันก็เป็นหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูรเหมือนกันนะ ฉันก็ทำได้อย่า ปานวาลีโอ้กระบวนท่าที่เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยชิบหายน่าอายชะมัดเลย โอ้ คือมีกระบวนท่าพิเศษอันนี้กระบวนท่าที่สิบสองหรือเปล่าเนี่ยฮะ มุรตะเองก็คิดท่าปานวาลีขึ้นมาเองเหรอ โอ้เหมือนกิยูเลยเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นหัวหน้าหน่วยจริงด้วย <laughs> ใช่เหรอวะ เออ กระบวนท่าอะไรแปลกใหม่ดีจัง เออ เพิ่งรู้ว่ามุราตะเขาแอบคิดกระบวนท่าปานวารีกระบวนท่าที่สิบสองอยู่เนี่ย บอกเลยว่าคุณซาคอนจิต้องภูมิใจกับสิ่งนี้ นี่ไงล่ะ ตบแบบลงน้ำหนักไง เออ ยังไง ทุบลงไปแบบ แบบ โอ้ย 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 ใจเย็น โอ้โห เป็นยังไงอะ ลงน้ำหนักวะล่ะ กูขอโทษทันจิโร่ นี่ต้องให้เซนอิสึว่าเคลียร์หน่อยแล้วฮะ มันฮิโนคามิคังุระมันตีกว้างเกินไปอะเด้ ต้องเซนอิสึแล้วล่ะ เซนอิสึต้องมาเคลียร์ให้เพื่อนหน่อยแล้ว ไปมุราตะขอชาร์จพลังแป๊บ ผลละตีมันก็ไม่ล้มด้วยนะ มันจะเก่งเกินไปอะเด้ทันจิโร่ร่างนี้ นี่ไงเล่า เสย จ้ะ เอาแล้วต้องปิดด้วยท่าไม้ตายแล้วจังหวะนี้ ปานาสนี่กระบวนท่าอ้า หลบได้เฉยเลยทันจิโร่รู้มาก โอ้โห โอ้ my god โอ้โหเฮือเฮืออ่ะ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 เต็มที่เต็มที่ โอ้โห หลังจากหลบท่านั้นได้ มันก็ไม่โดนท่าอะไรอีกเลยอย่างนั้นเลย นี่โอ้โห ดูดิ แล้วมันจะเก่งขนาดนั้นล่ะครับพ่อหนุ่มนี่ไงล่ะ ปานวาลีนิดหน่อยกระบวนท่าที่หนึ่ง <laughs> ดาบผ่าวาลี โอ้โห นี่ไงแล้วเสียบ เอื้อ โอ้โห มา มา เสียบเข้าไป ทุบลง โอ้โห ต้องให้ท่านเซนิสึมาเคลียร์แล้วแหละ ดอกสุดท้ายนี้ รู้สึกเซนิสึจะโหด โคตรเท่ โอ๊ย ใจเย็นทันจิโร่ นี่เราเองจะไม่ได้เหรอ จับหน่อย โอ้โห จับไม่โดน นี่ไงล่ะ พุ่งเข้าไป เสียบลง พุ่งกลับมาครับผม อย่างเท่ เฮ้ย ใจเย็น อืม จับหน่อยแล้วกันนะ นี่เราดาบสายฟ้า
雷の呼吸。
ขึ้นมาแล้วเสย เสยทั้งหนึ่งทีเป็นยังไงเล่า โอ้โห ดูมาก ดูมากจริง นี่ไงล่ะ สับลงพุ่ง ยังไม่ตายใช่ไหมงั้นจบด้วย กระบวนท่าที่หนึ่ง
雷の
ปานอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง พุ่งต่อเนื่องหกครั้ง
じいちゃんが教えてくれたこと、
อื ม ทุกสิ่งที่ปู่สอนฉันมา
俺にかけてくれた時間は
มันไม่เคยเสียเปล่าเลยสักนิดเดียว
無駄じゃないんだ。
เออ ใส่เลย ตูม เออ บอกแล้วว่าอย่าให้ลงน้ำหนัก เป็นยังไงล่ะ เออนี่มันเกิดอะไรขึ้น มีใครบางคนมาช่วยฉันไว้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยว โอ้ย ใช่มุรตะช่วยเองไว้ไง <laughs> เอาละครับ รอบนี้เราจะเอาเซนอิสึนะผมมาเป็นสายฟ้าปะทะวาลีกันบ้างนะครับ เราจะเอาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นซาคอนจิกับซาบิโตะนะผม เป็นปานวาลีทั้งคู่นะครับ ส่วนฝั่งเราเนี่ยจะเป็นเซนอิสึกับอ่ามุราตะนะครับผม ถึงมุราตะจะเป็นปานวาลีแต่ผมให้ความฮาเขานะครับ เขาเป็นสายฮาไง ก็เลยมาคู่กับเซนอิสึได้ <laughs> ว่าแล้วก็ยืนเชียร์ศัตรูซะเลยเป็นไงล่ะ ทำอะไรของเอง ตีแบบลงน้ำหนัก
俺の準備はもう終わってる。
นี่เราลุกขึ้นมาซากอนจิ เจอผมหน่อย ผมแอบไปคิดกระบวนท่าที่สิบสองมาแล้วนะรู้หรือเปล่า คุณจะไม่ได้ภูมิใจแค่คุณกิยูเท่านั้นละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกระทืบ
あとはお願いし
ใจเย็น ใจเย็นคุณซากอนจิ โกรธอะไรผมเนี่ย ผมแค่คิดกระบวนท่าที่สิบสองใหม่เท่านั้นเอง สับลงเข้าไป นี่ไงแล้ว อยากลองไหม อยากเจอเปล่า เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย โอ้ย นี่ไงล่ะ ขอลดเลือดอีกนิดนึงนะ สับหัวเข้าไปครับ ยังอีกใช่ยังอีกใช่ไหม เจอนี่หน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าน่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว นี่ไงล่ะ โอ้โอ้โห ใจเย็นใจเย็นคุณซาคอนจิ น้ำเยอะเชียว น้ำผมนี่ขุกขิก ผมใช้ปานวารีแบบน้ำขุกขิกอะรู้จักไหมเป็นปานสายใหม่กระบวนท่าที่สิบสอง ปานวารีน้ำขุกขิก น้ำน้อยครับ ไม่เน้นปริมาณเน้นคุณภาพ เออ
あとは
เอาว่ะผมว่าได้แล้วจังหวะนี้ มา เจอนี่หน่อย ปานวาลีกระบวนท่าที่สิบสองกระบวนท่ากระบวนท่าใหม่ นี่ก็เล่าส้นตีนพิฆาตอาจารย์เออ อุ้ยน่าอายชะมัดเลย คือ มุราตะมันเขินชื่อท่าครับ เออแบบคิดชื่อท่าไม่ทันอะไรเงี้ย จะโชว์ให้ซากอนจิดูหน่อยซากอนจิลุกขึ้นมาได้นี่ใส่ปานวาลีรัวๆเลย โมโห น้ำตกข้างรัวๆเลย เออ รอบนี้เราเอาเซนิสึเข้ามาสู้บ้างนะครับ แยกแยกไอ้นี่ออกไปก่อน <laughs> แยกมุราตะออกไปก่อน เดี๋ยวซากอนจิโมโหทนไม่ไหว แก
全集中。
ฉันจะรับมือแทนนายเอง พักไปก่อนนะมุราตะ เดี๋ยวทางนี้เซนิสึจัดการให้
雷よ。
มาครับ เราเข้าสู่โหมดจริงจังเมื่อกี้ เน้นฮาเฉย มีไหนละปานวาลีกระบวนท่าสิบสอง นี่ยังไงแล้ว ดาบสายฟ้า อื้อ อย่างเท่ มาครับ เราเข้าโหมดเท่แล้วของเซนิสึ ซับ นี่ เฮ้ยเฮ้ย อะไรท่าอะไรชาร์จเชิร์ตอะไร โอ้โห ไม่ได้แอม ไม่ได้แอมหรอกบอกเลย ไม่ได้แอมหรอกครับ
霹靂一閃。
มา
雷の呼吸。
ชาร์จ กระบวนท่า เสย สับลง เออ ท่าไม่ตายต้องมาแล้ว นี่ไงล่ะ
雷の
ปานอัศนี
一の
กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้ารวดหกครั้ง เยื่อ ตูม อย่างเถ โคตรเถบอกเลย มาครับ รอบรอบสุดท้าย นี่อาจารย์ซากอนจิไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นซาบิโตะมามาสู้กันบ้างเหรอครับฮะ อุ้ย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  อ้าวจาน จานเล่นใช้ท่าฟันแบบแข็งแกร่งอย่างนี้ผมก็ทำได้นะครับ อุ้ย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 มามามาเอาคืนเอาคืน จะเอาคืน โอ้ยโอ้ยใจเย็นจาน ใจเย็นจานจะใช้ท่าฟันต่อเนื่อง เอาคืนไปบ้าง อุ้ย จานแม่งโหดจังนะ ตานี้โหดจัง <laughs> โมโมโหแต่มุรตะเมื่อกี้ใช่ไหม โมโหจากกระบวนท่าสิบสองมาใช่ไหมเออคิดจะมาลงกับอิสึอย่างนั้นเหรออ๋อ โดนซาบิโตะกระทืบ ใจเย็นนะครับ มานี่ขอคืนหน่อยนะ สับลงไป คอมโบคอมจอยต่อเนื่อง ต่อเนื่องมาดี
俺と変わってください。
ยังไงครับพุ่งเข้ามาเอามุเอามุรตะไปขัดไว้ก่อนแล้วจานแบบโมโหมากอะตอนนั้นจานบอกโมโหมาก โมโหมากขอจับทุ่มหน่อยจานผมจะตายแล้วใจเย็น
見せてやる。
มาวะต้องปลดปล่อยกระบวนท่าโอ้โหจานมันจะชาร์จตีแบบ แบบไม่ให้ผมได้ยืนขึ้นอย่างนี้เลยมันก็มันก็จะโหดร้ายกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย จะโอ้ย มุรตะเองทำอาจารย์ซาคอนจิโกรธอ่ะ เจอนี่เข้าไป เป็นยังไงครับจานดวลดาบกันหน่อยปะล่ะ ยังไงครับเอาอีกหน่อยปะล่ะ อีกทีอีกทีปะล่ะครับ ที่จะมาไฟกับปานอัศนีอย่างนั้นเหรอ คุณน่ะเป็นปานวารีนะจะมาสู้อัศนีได้ยังไง เอออ่ะจบแล้วเหรอ
助けてくれたんだね。
มีใครมาช่วยฉันไว้อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมึงช่วยตัวเองแต่มุรตะทำให้อาจารย์โมโหมาเกือบแพ้แล้วเนี่ย เอาละครับรอบนี้ครับผมเนื่องจากอาจารย์ซาโคจิไม่พอใจกับมุรตะมากนะครับเขาเลยส่งทันจิโร่มาแทน เขาเลยส่งทันจิโร่มาแก้แค้นนะผมอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นศึกอัศนีปะทะปานวารีไปแล้วนะครับตอนนี้ อย่างจ้าบ ยังไงครับคอมโบคอมจอยแบบไม่ต้องยืนขึ้นน่ะไม่ต้องยืนขึ้นอ้าวสบิโตะเหรอกำลังอยากสู้ด้วยพอดีเลย วาลีเหรอมันจะสู้สายฟ้าได้ฮะ มันต้องเข้ามา สู้กันหน่อยไหมล่ะฮะดวลดาบโอ๊ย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 โอ้โหโอ้โหโมโหโมโหโมโหมากใจเย็นใจเย็น เจอจับหน่อยดาบสายฟ้าอื้อ นี่ล่ะซาบิโตะโมโหเหรอ โมโหแทนอาจารย์ซาคอนจิเหรอนี่แล้วแต่เราไม่ให้สู้กับมุรตะหรอกนะบอกให้ ยังไงมุรตะไปกระทืบหน่อยหนึ่งที สายฟ้ามาครับปิดด้วยกระบวนท่าที่หนึ่ง ย่า สายฟ้าฟาดหกครั้ง ตูม เออเรียบร้อย อือหือเซนิสึนี่มันเท่จริงๆครับผมนะเดี๋ยวขอใช้เซนิสึอีกสักรอบ มาดิขอสักทีสายฟ้าปะทะวารี สับลงอือหืออลังการงานสร้างงานสร้าง นี่เราไม่ต้องยืนเป็นไงไม่ต้องยืนแล้วคอมโบไปยาวๆ ขอชาร์จพลังแป๊บ มาดิครับอัดรัวๆแบบไม่ต้องยืน ไม่ต้องลงไปยืนกับพื้นอยู่ตรงนี้แหละยาวๆยาวๆไปเลยยาวๆไปเลย มา มากระบวนท่าที่หนึ่งสับไปโอ้โหกันไว้ได้อย่างนั้นเหรอ ได้ถ้าอย่างนั้นต้องเจอนี่ครับรอบที่แล้วเราใช้ท่าไม้ตายไปแล้วรอบนี้เราปล่อยพลังมั่งปลดปล่อยพลังโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนจับเสียบเฮือ มารอบนี้เราปลดปล่อยปานอัศนี เต็มกำลังสับไปเลยจุบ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 เออแล้วจบด้วยกระบวนท่าที่หนึ่งเออ อย่างเท่ คอมโบคอมจอย อ้าวรอบสามอันนี้ต้องถึงคราวมุรตะมาโชว์ skill ให้รุ่นพี่ดูหน่อยละกระบวนท่าที่สิบสองในตำนาน มา เออซับ combo combo ไปมุรตะให้มันรู้ให้มันรู้ว่าเรามีดีแค่ไหนปานวารีเวอร์ชันน้ำน้อยของเราเออ เรียกได้ว่าเราใช้ปานวารีเวอร์ชันขลุกขลิกนะครับน้ำขลุกขลิกน้ำไม่เยอะ เน้นน้ำน้อยก๋วยเตี๋ยวแห้งรู้จักเปล่าก๋วยเตี๋ยวแห้งฮะ ตีแบบลงน้ำหนักอ่ะนี่ละเออ สับลงอือหืออือหือเรียกได้ว่าน้ำน้อยแต่ว่าตีได้รุนแรงเหลือเกิน มา ลุกขึ้นมาครับอุ้ยอุ้ยเจนเจนเจน ขอชาร์จพลังหน่อยก็ไม่ได้ โมโหโมโหโมโหมาร์กเหรอเลียนแบบคุณซาคอนจิใช่ไหม โมโหใช่ไหมครับหืมเจอท่าไม้ตายเข้าไปหน่อย ปานวาลีกระบวนท่าที่สิบสอง นี่ไงเล่าเยอะปานน้ำคุกคิกยา สะดุดโอ้โห นี่ส้นตีนพิฆาตรุ่นพี่ไว้นะอายจุงเบย <laughs> เดือดดานเดือดดานมาปิดด้วยเซนิสึแล้วกระบวนท่าที่หนึ่งสับไปดิ เอาลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งไหมเตะเสยเข้าไปฮะ ตายคาตีนนะซาบิโตะ <laughs> เออเกิดอะไรขึ้นเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยมุรตะเอ็งช่วยเขาไว้อีกแล้วเหรอ <laughs> ใช่ใช่ มุรตะบอกเออกูเองกูเองแหละนอนนอนไปมึงอะ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ เนื่องจากเราคิดค้นกระบวนท่าที่สิบสองมาแล้วเนี่ย <laughs> เราก็ต้องเอามาโชว์กับคุณกิยูเลยครับเขาอุตส่าห์ คิดกระบวนท่าที่สิบเอ็ดออกมาได้นะครับผมรอบนี้เราก็ เราจะพามุรตะมาโชว์กระบวนท่าที่สิบสองแต่ก่อนอื่นเราเอาเซนอิสึออกหน้าไปก่อนนะรุ่นพี่จะได้โมโหไม่มาร์ค <laughs> เออ มาครับผมสายฟ้าปะทะวาลี ยังไงจะทำอะไรจะทำอะไรเสยไปก่อน combo คอมจอย มานิ่งเอาไว้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย นิ่งไม่ได้ นิ่งไม่ได้สับลง combo combo ไม่ต้องยืนไม่ต้องนั่งโอ้โหกันไม่ได้ เกือบไปแล้ว อะไรครับ ชาร์จชาร์จเออโอ้โหชาร์จไม่ได้แป๊บเดียวก็ไม่ได้หรอ ทำไมใจคอโหดร้ายยิ่งนัก นี่อ่ะมุรตะได้เวลาของเองแล้วไปชนไปโชว์ปานวาลีให้เขาดูดิว่ามันเป็นยังไง ปานวาลีกระบวนท่าใหม่ของเองอะสับเข้าไปครับบอก combo คอมจอยไม่ต้องยืนไม่ต้องนั่งนี่ล่ะอ้าวใกล้เวลาเลือดมันใกล้จะหมดแล้วนะคุณกิยูเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูขอ combo ชุดนี้โอ้โห ขอ combo ชุดนี้จบก่อนก็ไม่ได้ รีบนี่ไงล่ะนี่แหละนี่ไงแล้ว กระบวนท่าเนี้ยสุดยอดคิดมาจากของคุณเลยปานวาลีกระบวนท่าที่สิบสองอย่าโซนตีนพิฆาตรุ่นพี่ เอื้อ เป็นท่าที่เจ๋งอะไรขนาดนี้ <laughs> โอ้โหเอาแล้วครับผมว่ารอบนี้คุณกิวโมโห โมโหมากวิ่งเข้ามาใส่เลยอะวิ่งเข้ามาใส่เลยเหรอโมโหใช่ไหมโมโหมากใช่ไหมครับโมโหมากเอ้ยแล้ว สับเข้าไป โอ้โห ต้องเปลี่ยนเซนิสึมาแทนนะมารับหน้าไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคุณกิยูไปลงกับมุรตะมุรตะหนีก่อน โมโหโมโหโมโหมากโอ้ดวลดาบครับผม จัดไปดิโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น เฮือ นี่แล้วดวลดาบไปดิไม่ทัน ชาร์จชนกันหลายรอบเหลือเกิน เอื้อ นี่เหรอครับยังไงฮะ คิดจะมาใส่ผมอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่ได้แอมไม่ได้แอม นี่เราปานอัศนีบนท่าที่หนึ่งโอ้ยโอ้โหมาโคโมะมาโคโมะโอ้ดูดูแล้วคุณกิยูท่าทางจะโมโหมากเลยครับเนี่ย <laughs> พุ่งใส่แบบไม่หยุดยั้งนี่แหละเจอท่าไม่ตายเข้าไปหน่อย ปานอัศนีบนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าหกครั้งรวด นี่เรา ตุ้มเอื้อ เจอช็อตเข้าไปครับผม <laughs> กิยูก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่า ช่วยเอาไอ้มุรตะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้หัวทิ่มเลยกระบวนท่าที่สิบสองอย่างนั้นเหรอฮะฮะ กระบวนท่าที่สิบสองโมโหโมโหคุณกิยูโมโหมากนี่แล้วดาบสายฟ้า ยังไงครับ จะเอาจะเอารือจะเอารือโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่างแรงอย่างแรงมาโคโมะโอ้โหคุณกิยู เรียกได้ว่าโดนอัดแบบไม่หยุดยั้ง ใจเย็นนะฮะใจเย็นโอ้โอ้โอ้ลุกขึ้นมาโดนอัด รัวๆเลยว่ะ กิยูบอกถ้าไม่เอามุรตะออกมาเองก็ตายซะแค่นั้นเองแต่ว่าผมไม่ตายง่ายหรอกครับเพราะว่าอัดมาเหอะผมไม่รู้สึกตัวอยู่แล้วผมไม่ไม่เจ็บ เพราะว่าผมจะไม่ตื่นจนกว่าจะชนะด้วยประเด็นน่ะ <laughs> เออถ้าแพ้คือสลบตายไปเลยแต่ว่าถ้าชนะนี่คือจะรู้สึกตัวขึ้นมา <laughs> นี่คือข้อดีของเซนิสึนะครับตอนโดนกระทืบจะไม่รู้สึกเจ็บเพราะว่าหลับอยู่ เออตาย <laughs> ไม่ไหว มาครับมาโคโมะเหรอดี ลุยเลยแล้วกันนะ สับ สับขึ้นไปสับลงครับผม ยังไงแล้ว เสยเข้าไปดิ ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนบอกเลยว่ารอบนี้เอาจริง ไม่ใช่คุณกิยูแล้วผมก็เอาจริงเอา ฟัดดาบกันหน่อยไปละโอ้ย แพ้เนี่ย เรียกได้ว่า เราต้านดาบของมาโคโมะไม่ไหวครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ามาโคโมะเป็นสาวน้อยด้วย นี่เราสับเข้าไปเอาเท่เท่อย่างเท่ มาดิ นี่ไงล่ะเตะเสยทุบลง ตามด้วยปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าต่อเนื่องหกครั้ง
じいちゃんが教えてくれたこと、
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่สอนฉันมา
俺にかけてくれた時間は
ตอนนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่ามันไม่ได้สูญเปล่า
無駄じゃないんだ。
ย่า เฮือ เรียบร้อยมาโคโมะมันก็ไม่เว้นนะครับ ฮะเกิดอะไรขึ้นเอ้าแล้วนี่ใครทำมาโคโมะเนี่ย มึงมึงนั่นแหละ โอ้ยเซนิสึเอ้ยเอ้ยได้เอสด้วยว่ะ โอเคครับก็คลิปนี้ ก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับบ๊ายบาย
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされた負ける意味を知った紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。